ไทยติดอันดับ เก้า ประเทศที่มีความเสี่ยงภัยพิบัติจากภาวะโลกร้อนและสภาพอากาศแปรปรวน
ในโลกที่ปัญหาสิ่งแวดล้อมไม่ได้อยู่แค่ในข่าวหรือว่าบนหน้าจออีกต่อไป แต่วันนี้มันส่งผลกระทบกับเราในชีวิตจริงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาน้ำท่วมหนักทางภาคใต้ ภาคเหนือ ปัญหาฝุ่นพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า แถมฤดูร้อนบางช่วงเนี่ยอากาศร้อนทะลุไปถึง สี่สิบห้า องศา สิ่งนี้เลยไม่ใช่เรื่องของใครคนใดคนหนึ่ง แต่มันคือเรื่องของพวกเราทุกคน ซึ่งที่ผ่านมาหลายหน่วยงานหลายองค์กรก็พยายามรณรงค์และออกนโยบายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการลดใช้พลาสติก แยกขยะ หรือว่านำของเสียมารีไซเคิล แต่คำถามคือ ในวันที่ปัญหามันใหญ่ขนาดนี้ เราจะมีพื้นที่ใหม่ๆ ให้คนรุ่นใหม่ได้นำเสนอแนวคิด หรือว่าไอเดียที่อาจจะแปลกแตกต่าง แต่เปลี่ยนแปลงโลกได้จริง ๆ หรือเปล่า ซึ่ง ยู โอ บี เขาทำสิ่งที่เรียกว่า Wonder Lab Youth for a Greener Tomorrow โครงการนี้เขาเปิดพื้นที่ให้เยาวชนอายุ สิบเจ็ดถึงยี่สิบห้า ปีทั่วประเทศเลย มาช่วยกันเสนอไอเดียเพื่อโลกที่ยั่งยืน และที่สำคัญคือเป็นไอเดียที่แก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมที่เห็นอยู่รอบตัวเอง ไม่ต้องไปมองหาปัญหาไกล เอาใกล้ๆตัวก่อน ไม่ว่าจะเป็นปัญหาในมหาวิทยาลัย โรงเรียน หรือแม้แต่ชุมชนของตัวเอง พูดง่ายๆก็คือ ยู โอ บี เขาอยากให้คนรุ่นใหม่ได้ลองคิดจริง ทำจริง แล้วก็เห็นผลจริงในชุมชนรอบตัวเอง ไม่ใช่แค่ประกวดแล้วจบ เพราะว่าเขามีทั้งเงินทุน มี mentor มือโปร มีเวิร์กช็อป แถมยังได้ present ผลงานอย่างจริงจังด้วย ซึ่งสุดท้ายแล้วก็มีทั้งหมด สิบ ทีมที่ได้เข้าร่วมเวิร์กช็อปแบบลงมือทำจริง พร้อมรับคำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญด้านความยั่งยืนแบบใกล้ชิด คือก็ต้องบอกว่านี่มันไม่ใช่แค่เวทีประกวด แต่มันคือห้องทดลองที่ให้ไอเดียเล็กๆ กลายเป็นเรื่องจริงได้ ซึ่งใครจะรู้ว่าโปรเจกต์ของทีมเล็กๆวันนี้ อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงโลกในวันหน้า เพราะ ยู โอ บี เชื่อว่าการสร้างอนาคตที่ยั่งยืนต้องเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ และเริ่มจากคนที่พร้อมเปลี่ยน ไม่ใช่แค่เปลี่ยนตัวเอง แต่เปลี่ยนโลกให้ดีขึ้นไปพร้อมกัน และสำหรับใครที่ยังลังเลว่าไอเดียของเรานั้นมันเล็กไปไหม จะไปสู้อะไรกับปัญหาใหญ่ๆ อย่างสิ่งแวดล้อมแบบนี้ได้ยังไง ก็อยากจะให้จำไว้ว่าทุกการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ล้วนเริ่มต้นจากคนธรรมดาที่กล้าทำสิ่งเล็กๆ ให้เกิดขึ้นจริง